ทำอะไรเนี่ย อือหือ กิจวัตรประจำวัน ใช่ไหม ใจใจ ใจใจ จีโน่ทำอะไร ทุกวันเลย ไม่ว่างเว้น จูดี้ได้ของเล่นใหม่เหรอ ใจใจมาแย่งแล้วเนี่ย ใจแย่งเหรอ ไม่เอาเว้ย จูดี้เล่นเอง ห่วงยาง อันใหม่ ใช่ไหมจ๊ะจูดี้จ๋า จูดี้ มามันเลย ใจใจใจเอาเปล่าใจเอาเปล่า กระโดดข้ามเขาแล้ว อืม หนอม จีโน่ทำอะไร มันเลย สนใจมันหรอกเนาะ ฝักไฟ ใช่ไหม ใจใจรออะไร เนี่ยแย่งเอากับจูดี้เนี่ยเอากับจูดี้เนี่ย ดูจูดี้ที่แง้มใหญ่แล้ว ผ้าผืนนี้คงไม่นาน อะไรคะต้นหอมคะ ต้นหอมคะ ต้นหอมคะ เฮ้จริงๆเอาห่วงอันเก่ามาเล่นนะ นั่นแน่นั่นแน่ ทุกวันไม่ทำอะไร แย่งกันอยู่แค่นี้ แย่งเสร็จก็ทะเลาะกัน แย่งแย่งจูดี้แล้ว เอาละเอาละจูดี้อย่าเผลอนะจูดี้อย่าเผลอนะ นั่นแหละ ไม่เอาเหรอเอาไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้เหรอ ไปแล้วจูดี้ไปแล้ว เสร็จทิ้งก็เสร็จดิ ทิ้งก็เสร็จดิอ่า แย่งนี่แย่งนี่ แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว สามทิศทาง